สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกหนึ่งอาการอีกหนึ่งปัญหานะครับที่อาจจะทำให้รถของเรา มีอาการเฟืองท้ายหอนนะครับโดยที่นะครับเราไม่ได้สังเกตนะครับว่าอาการเนี่ยนะครับมันจะเกิดมาจากอะไรนะครับดังนั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู เนี่ยนะครับอีกหนึ่งอาการนะครับที่เราไม่เคยสังเกตหรือว่าเราไม่ได้อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่า น้ำมันเฟืองท้ายของรถคันนี้นะครับมันรั่วซึมออกมาจนหมดเลยนะครับเท่าที่มองดูแล้วนะครับสองหน้าสองหลังสองซ้ายสองขวาเนี่ยนะครับ เฟืองท้ายก็ไม่มีร่องรอยของการแตกแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ดูที่ดุมล้อหลังนะครับก็ไม่มีอาการดุมล้อเปียกนั่นหมายความว่าซิลเพลาล้อหลังนะครับไม่มีอาการรั่วแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าดูจากร่องรอยแล้วนะครับคงไม่ใช่น้ำมันเครื่องแน่ๆนะครับเพราะว่านะครับเท่าที่เราดูเราสังเกตแล้วนะ มันเปียกมันชื้นอยู่เฉพาะบริเวณเฟืองท้ายนะครับมันเปียกมันชื้นอยู่บริเวณเฟืองท้ายดังนั้นเราจะทำการถอดออกมาทำการตรวจเช็คนะครับ เอานะครับเมื่อเราทำการถอดออกมาเราก็มาเจอปัญหาคลัตช์หมดนะครับในกรณีคลัตช์หมดแบบนี้รถนะครับจะมีเสียงดังก๊อกเวลาบิดคันเร่งนะครับแล้วก็จะมีอาการสั่นกระตุกนะครับเวลาเราออกตัวใช้รอบเครื่องที่สูงแต่รถไม่ค่อยวิ่งนะเอานะครับเมื่อเราทำการถอดชุด คลัตช์แล้วก็ชามสไลด์ออกมานะครับสิ่งที่เราเจอก็คือความเปียกชื้นอยู่นะบริเวณนี้นะครับโดย เราได้สังเกตดูแล้วนะครับว่า ซิลเพลาขับนะครับซิลเพลาขับนะครับไม่เปียกไม่ชื้นเลยนะครับซิลเพลาขับไม่เปียกไม่ชื้นเลยนะครับแต่ว่ามีน้ำมันเปียกชื้นอยู่บริเวณด้านล่างของห้องเฟืองท้ายนะครับ ในกรณีแบบนี้เพื่อนๆคิดว่านะครับน้ำมันที่มาเปียกชื้นอยู่บริเวณห้องเฟืองท้ายนั้นนะครับเป็นน้ำมันมาจากส่วนไหนนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับฝั่ง ห้องเครื่องนะครับมันจะขาวสะอาดเห็นไหมนะครับมันจะดำมาอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับดำอยู่ครึ่งหลังนี่แหละเปียกชื้นอยู่ครึ่งหลังนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับผมสันนิษฐานนะครับว่า ประเก็นเฟืองท้ายนะครับประเก็นเฟืองท้ายอาจจะแตกรั่วซึมนะครับหรือนะครับฝาปิดเฟืองท้ายตัวนี้ตัวที่ผมกำลังถอดอยู่นี้นะครับอาจจะมีอาการแตกร้าวก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าบางทีรถเกิดอุบัติเหตุมานะครับมันชนด้านข้างนะครับฝั่งทางล้อหลังนะครับก็มีผลทำให้ฝาตัวนี้ร้าวได้เหมือนกันนะครับเราจะใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 5 ในการถอดออกมานะครับเพื่อทำการตรวจเช็คซึ่งนะครับแนวทางในการถอดออกมาตรวจเช็คนะครับแนวทางในการถอดออกมาตรวจเช็คเนี่ยนะครับก็จะเป็น ข้อดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำการถอดเปลี่ยนอัตราทดเฟืองท้ายในรถตระกูลนะครับยามาฮ่ามีโอนูโวฟีโน่นะครับอยากจะเปลี่ยนเฟืองท้ายมันหอนอยากจะเปลี่ยนลูกปืนเฟืองท้ายนะครับอยากจะเปลี่ยนซิลเพลาล้อหลังนะครับก็เอาคลิปนี้ไปเป็นแนวทางในขั้นตอนของการถอดประกอบเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆในฝาครอบเฟืองท้ายตรงนี้นะครับยามาฮ่ามีโอนูโวฟีโน่นะครับตัว 115 คาร์บูเรเตอร์นี่แหละนะครับมีน็อตยาวอยู่2ตัวน็อตยาว2ตัวตรงนั้นนะครับจะอยู่ จุดที่เป็นบูชนำศูนย์นะครับเพื่อนๆนะนอกนั้นเท่ากันหมดเลยนะครับหลังจากคลายน็อตออกมาแล้วเราก็ยกออกมาแบบนี้กันได้เลยนะครับเมื่อเราทำการยกออกมาในลักษณะแบบนี้แล้ว เพื่อนๆไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้ามันหลุดออกมานะครับมันก็มีไม่กี่ชิ้นหรอกเดี๋ยวจะแนะนำแนวทางในขั้นตอนของการถอดประกอบนะครับในชุดเฟืองท้ายตรงนี้นะครับ เฟืองท้ายนะครับตรงนี้จะมีอยู่2เพลานะครับ2เพลาในลักษณะแบบนี้นะครับวางอยู่ในลักษณะแบบนี้นะ ทีนี้นะครับเมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วนะครับให้สังเกตตรงนี้นะครับนี่นะครับเฟืองตัวใหญ่นะครับเฟืองตัวใหญ่เนี่ยนะครับเวลาเราบีบมันจะต้องเด้งนะครับเวลาเราบีบมันจะต้องเด้งแบบนี้นะครับเพราะว่าข้างในมีแหวนสปริงอยู่1ตัวนะครับเป็นแหวนตัวใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะลืมใส่ไม่ต้องห่วงว่าจะประกอบผิดนะครับนี่มันจะต้องเด้งได้แบบนี้นะครับถ้าเด้งไม่ได้ก็คือประกอบผิดนั่นแหละนะครับทุกท่านนะครับนะครับตัวเพลาเล็กจะมีแหวน2ตัวนะครับเท่าที่ผมดูนะครับเอาตัวไหนเอาตัวหนาเข้าก็ได้เอาตัวบางเข้าก็ไม่เห็นมีผลอะไรนะเอานี่นะครับแหวนสปริงตัวที่ผมได้พูดถึงนะครับนี่แหวนสปริงตัวใหญ่เวลาใส่ก็เอาก้นนูนเข้าไปนะครับย้ำเอาก้นด้านนูนเข้าไปนะครับแล้วทีนี้เวลาเราประกอบมันก็จะมีร่องรอยของแหวนอยู่นะครับนี่บริเวณขอบนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบผิดนะครับทุกท่านนะ ง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับอ้าวทีนี้นะครับ ในขั้นตอนของการถอดเพลาเล็กนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ เพลาเล็กนะครับเพลาตรงกลางเนี่ยเพลาเฟืองสะพานเนี่ยนะครับเราก็ดึงออกมาได้เลยนะทุกท่านนะดึงออกมาแบบนี้ไม่ได้มีอะไรเลยข้างในมีอยู่แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับถ้าหากว่าในกรณีเฟืองท้ายหอนเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับเนี่ยไอชุดนี้นะครับชุดตัวที่ผมถืออยู่นี้นะครับกับ เพลานะครับกับเพลาขับเนี่ยชุดนี้นะครับมันจะสึกหรอมันมักจะหอนมาจากชุด2เฟือง2ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะ เวลาที่เราจะทำการเปลี่ยนนั้นนะครับตรงนี้มันจะมีน็อตเบอร์10อยู่1ตัวนะครับโอเคมันอาจจะเป็นมุมบังของกล้องสักนิดนึงนะ ตรงนี้มีลูกปืนก็เชื่อมออกก็เลยก็ได้นะครับ ทุกท่านไม่ได้มีอะไรมากนะครับในขั้นตอนของการเปลี่ยนซีลนะครับถ้าซีลตรงนี้รั่วก็งัดออกด้านนอกได้เลยนะครับซีลสามารถงัดออกด้านนอกได้เลยไม่จำเป็นต้องถอดชุดเฟืองท้ายนะแต่ถ้าจะเปลี่ยนเพลานะครับถ้าจะเปลี่ยนเพลาหรือว่าเปลี่ยนลูกปืนเฟืองท้ายก็ต้องถอดฝาครอบออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูกันตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับจุดที่ผมสงสัยว่านะครับน้ำมันเฟืองท้ายรั่วนะครับมันรั่วมาจากประเก็นตรงนี้เพราะว่าพื้นที่บีบอัดนะครับมันมีน้อยมันบางซะเหลือเกินนะครับดูแล้วนะครับน้ำมันน่าจะรั่วมาจากตรงนี้ ในส่วนของซีลเพลาล้อหลังนะครับนี่ซีลเพลาล้อหลังที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าหากว่าจะเปลี่ยนซีลเพลาล้อหลังนะครับให้ทำการถอดล้อหลังออกมาก่อน นะครับถอดล้อหลังแล้วก็ดึงเอาเพลาออกมานะครับดึงเพลาออกมาด้านในนี่แหละนะครับดึงเข้ามาด้านในนะเพลาหลังนะ แล้วก็นะครับใช้ค้อนกระทุ้งลูกปืนออกมาเลยนะครับลูกปืน 6004 จะดันซีลออกมาเลยนะครับสำหรับเพลาขับนะเอานะครับมาถึงขั้นตอนการประกอบนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเพลาเล็กใส่เข้าไปก่อนนะครับตามไปด้วยนะครับ แหวนตัวใหญ่นะครับแหวนตัวใหญ่เนี่ยเอาตัวด้านตูดนูนๆนี่แหละเข้าไปนะครับเอาด้านนูนเข้าไปนะสำหรับแหวนกระทะตัวนี้นะครับเอาด้านนูนเข้าไปนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับเอาเฟืองตัวใหญ่มาใส่นะเฟืองตัวใหญ่มันจะมีร่องรอยนะครับมันจะมีร่องรอยของ แหวนกระทะอยู่นะครับดังนั้นเราประกอบไม่ผิดอย่างแน่นอนนะเราก็เอารอยเข้าไปข้างในนั่นแหละนะครับทุกท่านทีนี้แหวนตรงนี้จะมี2ตัวนะครับจะเอาได้ตัวหนาเข้าก็ได้เอาตัวบางเข้าก็ได้นะเท่าที่ผมใส่มามันก็ไม่มีผลอะไรนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็นไปได้ก็เอาตัวหนาเข้าก่อนเอาตัวบางไว้นอกก็แล้วกันนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่แหละถ้าใครจะเปลี่ยนเพลาขับตรงนี้นะครับก็คลายแค่น็อตเบอร์10แล้วก็กระทุ้งออกเลยนะครับเพื่อนๆถ้าจะเปลี่ยนซีลไม่ต้องถอดอะไรทั้งสิ้นงัดซีลออกเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพลาตรงนี้แหละนะครับที่จะพาเพื่อนๆหอนเพราะว่ามันเป็นเฟืองละเอียดเป็นเฟืองเล็กนะครับถ้าหากว่าเราไม่ทำการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายปล่อยน้ำมันเฟืองท้ายแห้งปล่อยน้ำเข้านะครับหรือว่าเราไม่ใส่แคร้งสายพานแล้วทำการขับรถเนี่ยนะครับมันจะมีการดึงรั้งทำให้ฟันเฟืองมันวิ่งเบียดกันนะครับแล้วทีนี้ก็จะเกิดอาการหอนได้ในที่สุดเพราะว่ามันจะสึกหรออย่างรวดเร็วเลยนะครับโดยเฉพาะรถคันไหนที่น้ำเข้ากับไม่เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนั่นแหละนะครับมักจะมีอาการหอนนะครับเพื่อนๆเอานะครับในคลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้นะครับอยากให้เพื่อนๆหมั่นสังเกตบริเวณล้อหลังด้วยถ้าหากว่ามีน้ำมันเฟืองท้ายซึมเปียกให้รีบทำการแก้ไขโดยทันทีก่อนที่นะครับเฟืองท้ายจะหอนถ้าหากว่าเฟืองท้ายหอนแล้วโอ้โหนะครับค่าซ่อมมัน